แฟนๆคอบอลคาเฟ่ครับ คืนนี้ฮะยูฟ่าเนชั่นส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเดินทางมาถึงนัดที่ 2 ครับ วันนี้เราจะได้ 4 ทีมสุดท้ายกันแล้วนะฮะไปดูกันทีละคู่เลยครับ เยอรมันกับอิตาลีครับ นัดแรกเยอรมันบุกชนะที่มิลานมาฮะ 2-1 ก็ครองความได้เปรียบฮะกลับมาเล่นที่ดอร์ทมุนด์เกมนี้นะฮะทีมของยูเลียนนาเกมันเริ่มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆครับไม่แพ้มา 7 เกมละหลังจากยูโร 2024 เป็นต้นมานะฮะวันนี้ฮะ โจนาธานเบอร์คาร์ดนะซึ่งคราวที่แล้วเป็นตัวจริงเนี่ยก็ป่วยก็หลุดไปครับไม่เป็นไรครับใช้ทีมไคลเดียนกองหน้าจากเมืองเช่นกัตบักนะฮะในลีกยิงเป็น15 ประตูลงแทนนะฮะเป็นหน้าเป้าที่เหลือก็เป็นจามันมูเซล่าลีลอยซาเน่สนับสนุนในแนวรุกนะฮะโกเลสกาคุมแดนกลางนะฮะลือดีเกอร์ครับคุมเกมรับขณะที่อิตาลีครับแพ้2นัดติดต่อกันก่อนหน้านี้ก็แพ้ฝรั่งเศสในบ้านตัวเอง 1-3 เป็นสปาเลตตินะฮะคุมทัพอยู่นะครับวันนั้นนะคาลาฟิออรี่เจ็บเลเตกีดาวยิงกาโชไซลาอิตาลีก็เจ็บนะฮะไม่ได้เดินทางมาด้วยฮะเพราะฉะนั้นคู่หน้าก็จะเป็นคู่เดิมนะฮะมอยเซคีนกับจาโคโมลัสปาโดลีเยอรมันดูลงตัวขึ้นเรื่อยๆนะฮะเล่นในบ้านนะฮะได้เปรียบด้วยและอิตาลีต้องมาชวนทะเลาะด้วยดูแล้วเยอรมันมีภาษีดีกว่าหนักหน่วงกว่านะฮะน้าแมวเชื่อว่าอินซีเล็กครับดีพอที่จะย้ำแค้นนะให้ชนะสกอร์เดิมครับ2-1 สเปนกับฮอลแลนด์นะวันนี้เล่นที่บาเลนเซียนะฮะนัดแรก 2-2 ที่ลอตเทอร์ดัมฮะจริงๆอ่ะฮอลแลนด์จะชนะอยู่แล้วครับแต่ว่าสเปนมาตีเสมอจากเจ้าเก่านะฮะมิเกลเมริโน่นาทีที่ 90+3 เลยครับมาเล่นที่บาเลนเซียวันนี้ครับแชมป์ยูโร 2024 ดูดีกว่านะครับหลุยส์เดลาฟอนเต้นี่พาทีมไม่แพ้มา 17 นัดติดต่อกันละลามินยามานิโกวิลเลียมส์เฟรันตอเรสแนวลุกนะฮะกลางก็แน่นปักนะฮะเปดรีฟาเบียนลูอิสมาตินซูบีเมนดี้พวกนี้ครับส่วนฮอลแลนด์ก่อนหน้าที่จะเสมอสเปนก็ชนะฮังการีมา 4-0 แล้วก็ไปเสมอกับบอสเนียครับ 1-1 มีโรนันคูมันเป็นผู้จัดการทีมนะฮะเมมฟิสเดอร์ปายกักโปจัสตินไคเวิร์ดในแนวรุกฮะเฟงกี้เดยองคุมเกมแดนกลางนัดแรกฮอลแลนด์ทำได้ดีเกือบชนะแต่ว่าสเปนกระดูกแข็งฮะรอดกลับมาได้มาเล่นที่บาเลนเซียยังไงกระทิงดุก็ดูเหนือกว่าแน่เกมรุกพวกเขาไว้ใจได้ครับน่าจะบี้เข้าวินได้อย่างหวุดหวิดน้าแมวให้สกอร์โมโหลานนิดนึงนะฮะ 3-2 นะฮะว่าสเปนจะชนะโปรตุเกสกับเดนมาร์กฮะเล่นที่ลิสบอนนะฮะโปรตุเกสนัดแรกที่โคเปนเฮเกนไปแพ้เดนมาร์ก 1-0 จากทีเด็ดของลัสมุสฮอยลุนนะฮะสำรองวันนั้นและดีใจแบบโรนัลโดด้วยฮะเอาวันนี้ฮะโปรตุเกสซึ่งก่อนหน้านี้ 6 นัดไม่แพ้ใครต้องการแก้ตัวนะฮะก็นำมาโดยคริสเตียโนโรนัลโดบูโน่แฟร์นันนะฮะเปโดเนโตลาฟาเอลเดอัลในแนวรุกนะฮะส่วนเดนมาร์กหลังจากไม่ชนะมา 4 เกมก็มาเข้าวินกับโปรตุเกสนะฮะฮอยลุนน่าจะได้เป็นตัวจริงบ้างนะฮะเอริกเซนนอกาดคุมแดนกลางเยสเปอร์ลินสตอร์มาตัวริมเส้นโปรตุเกสเตะที่ลิสบอนเหนือกว่าเดนมาร์กชัดเจนนะฮะน่าไม่เชื่อว่าโรเบโตมาร์ติเนสจะเอาคืนได้นะทีมของเขาก็ให้โปรตุเกสชนะครับ3-1 ฝรั่งเศสกับโครเอเชียครับตี 2:45 เล่นที่สตาร์ทเดอะฟองนะนัดแรกเตะที่สปริตโครเอเชียพลิกล็อกนะฮะเอาชนะไป 2-0 วันนี้กลับมาที่แดนน้ำหอมตาไก่ก่อนหน้านี้ 6 นัดก็ไม่แพ้ใครนะฮะก็นำมาโดยเอ็มบัปเป้ฮะเกมลุกอาจจะเปลี่ยนบ้างฮะบาโกล่าไมเคิลโอลิเซ่เดมเบเล่ฮะพวกนี้จะได้ลงนะส่วนโครเอเชียหลังจากไม่ชนะมา3นัดก็มาทุบตาไก่นะฮะนำมาโดยลูก้าโมดิชในแดนกลางนะคามาลิชอยู่ในแนวลุกนะฮะบูดีเมียเปริซิชโควาซิชพวกนี้ครับประสบการณ์สูงตาไก่หลังกระแทกฝาเตะที่สตาร์เดอฟองนั่นหมายว่าเอาคืนได้ฮะ3-1วันนี้ก็ยิงกันระเบิดนะเยอรมันจะชนะอิตาลี 2-1 สเปนจะชนะฮอลแลนด์ 3-2 โปรตุเกสจะชนะเดนมาร์ก 3-1 และฝรั่งเศสจะชนะโครเอเชีย 3-1 ครับรอลุ้นกันครับทุกคู่ตี 2:45 นาทีครับผม